ก็เจริญพรญาติโยม ทุกคนทุกท่านที่ติดตาม ข้อมูลข่าวสารจากทางวัดม่วงตะลดเนื่องด้วยในโอกาสเทศกาลออกพรรษาทางวัดม่วงตะลดเนี่ยก็ได้จัดงานประเพณีวัฒนธรรมทางพระพุทธศาสนาก็คือตักบาตรเทโวโรหณะซึ่งทางวัดม่วงตะลดได้จัดกิจกรรมในวันที่ 22 ในเวลาช่วงเช้าอาตมาก็เชื้อเชิญญาติโยมทุกคนทุกท่านได้ร่วมกันมาสืบสานวัฒนธรรมประเพณีทางพระพุทธศาสนาซึ่งมีกันมายาวนานการนี้เป็นช่วงของสถานการณ์ความไม่ปกติเนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสไข้หวัดโควิด -19 ทางวัดม่วงตะลดจึงขอความร่วมมือญาติโยมทุกคนทุกท่านให้ญาติโยมที่มาทำบุญตักบาตรเทโวโรหณะในวันที่ 22 นั้นสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกคนทุกท่านเพื่อความปลอดภัยในช่วงเช้าก็จะมีพระภิกษุสงฆ์รับข้าวสารอาหารแห้งนะโยมนะซึ่งมีพระภิกษุสงฆ์ทั้งหมด 12 รูปพระพุทธ 1ให้ญาติโยมเนี่ยหมุนเวียนสลับผลัดเปลี่ยนกันมา ตามเวลาที่กำหนดในช่วงเช้าก็อยากจะให้ญาติโยมเนี่ย ได้ติดตาม วิธีหรือขั้นตอนในการมาร่วมกันทางประเพณีจากทางวัดม่วงตะลดที่หน้าเพจของวัดม่วงตะลดเพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจกับแนวทางในการจัดกิจกรรมของทางวัดม่วงตะลดต่อไปซึ่งในโอกาสนี้ในช่วงของเทศกาลออกพรรษาก็ขออำนวยอวยพรอ้างเอาอำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ้างเอาบารมีธรรมของหลวงปู่หลวงพ่ออดีตเจ้าวาดวัดม่วงตะลดก็จงดลบันดาลให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านมีความปลอดภัยในช่วงของสถานการณ์ในการแพร่ระบาดของไวรัสไข้หวัดโควิด -19 และมาร่วมกิจกรรมตักบาตรเทโวโรหณะของทางวัดม่วงตะลดก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะโยมนะเจริญพร